สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้เป็นไลฟ์ที่3นะครับ <laughs> กดไลฟ์ไปครั้งแรกนะครับ รถขายซาลาเปาผ่านมานะครับ <laughs> เสียงดังรบกวนก็ลบทิ้งไปนะครับ กำลังไลฟ์ ครั้งที่2นะครับ ค่าไฟมาเรียกเก็บนะครับ <laughs> โอ้ ก็เลยต้องลบไปอีก ครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ ดูซิว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะ สงสัยพระท่าน คงไม่อยากโชว์นะครับ <coughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่โชว์ไม่ได้นะครับตามสไตล์ของไชโยโชว์พระนะครับ หรือว่าเทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ ฉายาตั้งเล่นๆนะครับ เพื่อเท่ดีนะครับชอบ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากอย่าไปจริงจังอะไรมากกับชีวิตนะครับ ก็มาดูพระกันดีกว่านะครับ ตามสไตล์ของไชโยโชว์พระนะครับ ผมจะไม่ไลฟ์ในไฟ สำหรับ ไฟนะครับ ใช้ไฟ ผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่าทำให้พระนั้น เปลี่ยนไปนะครับสีเปลี่ยนไปแล้วก็ เวลาเราดูแล้วเหมือนท่านหลอก อันนี้ผมก็เลยเลือกที่จะไลฟ์กลางแจ้งนะครับ ก็ไม่แจ้งมากนะครับอยู่หน้าประตูบ้านนะครับ ใช้แสง ลมๆของแดดนะครับ ก็ทำให้ เห็นว่าพระนั้น เหมือนของจริงมากนะครับเหมือนของจริงมาก อาจจะไม่สวยเหมือนพวกเซียนนะครับเซียนก็ใช้ไฟนะครับ แต่ว่า ทำให้เราดูหลอกตานะครับ อันนี้ของจริง เราไม่ใช้ไฟนะครับพระที่ท่านเห็นใน จอโทรศัพท์นะครับ เป็นลักษณะไหนนะครับ องค์จริงก็เหมือนกันสีเหมือนกันนะครับความเก่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นพระรอด สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพิมพ์ต้อนะครับ เช่ามาไม่แพงนะครับไม่แพง แต่ชอบมากนะครับ ชอบสุดๆเลยนะครับสำหรับเนื้อนะครับแข็งมาก เนื้อแข็งอย่างเป็นหินเลยนะครับ แล้วซอกขามีความลึกมีรอยครูด และที่สำคัญด้านหลังมีลายนิ้วมือ การกดความเก่าถึงยุค และที่สำคัญที่สุดนะครับตามสไตล์ของไชโย โชว์พระนะครับก็คือ ที่เลือกเช่ามาเพราะว่า เกทำไม่ได้นะครับ 1ราคาถูก2เกทำไม่ได้ เห็นไหมครับ เกทำไม่ได้คือครับผมจะขยายให้ดูนะครับโอ้โหสุดๆพระองค์เล็กๆนะครับ เราจะขยายให้ดู ขยายอย่างนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะครับต้องใช้กล้องขยายอีกหนึ่งต่อนะครับท่านจะดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ ใช้กล้องขยายอีกหนึ่งต่อท่านจะเห็นเม็ดกรวดเห็นไหมครับ เม็ดกรวดนี่เม็ดเล็กมากนะครับเท่าปลายเข็มเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แสดงบ่งบอกถึงความ รอยยุบตัวนะครับ และทำให้เม็ดแร่เม็ดกรวดเหล่านี้นะครับ แทงออกมาจากเนื้อพระนะครับเห็นไหมครับ นูนออกมานะครับแสดงว่าพระองค์นี้ยุบตัวนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับสิ่งเหล่านี้ กาลเวลานะครับ ทำให้พระเป็นแบบนี้นะครับ ยุบตัวเพราะว่าก้อนกรวดนั้นเม็ดเล็กมากนะครับ เท่าเข็มเท่าเล่มเข็มปลายเข็มนะครับ รอยครูดใต้ขานะครับเห็นไหมครับ แล้วซอกขาก็ลึกมาก เห็นไหมครับ เม็ดกรวดเต็มไปหมดนะครับมีรอยเม็ดกรวดหลุดก็มีนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อแห้ง แต่แข็ง แล้วก็มีความฉ่ำ พระองค์นี้ไม่เคยถูกใช้เลยแต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยความฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมีคราบเนื้อดิน คราบนวลดินเห็นไหมครับ แล้วก็ใบโพนั้นยังคมอยู่ ชอบมากนะครับชอบมาก อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เกทำได้ยากนะครับต้องใช้วันเวลานะครับ ถึงเนื้อผ้าจะออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดูพิมพ์ของท่านนะครับ น่ารักมากนะครับดู สวยงามมากนะครับ เนื้อแข็งมากนะครับเนื้อแข็งมาก เห็นไหมครับเนื้อละเอียด แล้วก็แข็ง แต่ว่ามีมวลสารก็คือเม็ดกรวด เม็ดเล็กๆเท่าปลายเข็มเลยนะครับแทงออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ชอบมากนะครับ เกแท้ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าก็เรื่องพิมพ์นั้นเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ก็เคยศึกษากับ ดูไลฟ์ของอาจารย์ทิท่าประจันนะครับก็ ให้เก็บพระลักษณะที่มี คราบมีฝุ่น มี ความเก่า อาจจะได้พระแท้นะครับ พระองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อแข็งมากแล้วก็ยังมีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ ก็ อยากมาโชว์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับถ้ามีเหมือนกันนะครับหรือว่า ท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่ทราบว่าพระองค์นี้เก๊หรือแท้นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ว่าเซียนเก่งที่ไหนนะครับศึกษามา ประมาณ 3-4 ปีนะครับ แล้วก็อาศัยดูตาม YouTube ไม่เคยเห็นของจริงนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปเช่าพระราคาแพงๆนะครับ ก็อาศัยเช่าพระหลักสิบหลักร้อยนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขนะครับ เก๊แท้ เก๊ก็ไม่เป็นไรเกิดแท้ก็ถือว่าโชควาสนานะครับ ก็ อยากจะมาโชว์เพื่อนพ้องนะครับก็ สวัสดีครับโอกาสหน้าเดี๋ยว จะนำพระเนื้อดินยังมีอีกเยอะนะครับมีเป็นร้อยนะครับ จะทยอยมา โชว์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ